แต่ถ้าระหว่างที่ธงเราถูกโจมตีเนี่ยธงอยู่ในที่โล่งจงใจให้ถูกยิงอยู่แล้ว ถ้าเราถูกโจมตีที่ธง เราไปแตะแล้วถูกยิงก็ต้องนับใหม่เรื่อยๆ ทางที่ดีก็คือควรจะผลัก ผมมายืนแตะให้โดนยิง ไม่ต้องฝืนครับไม่ต้องฝืนเกมจะได้เดินไปเรื่อยๆไม่งั้นตีกันไม่จบ แล้วก็สามารถลัดทางได้ก็คือเราสามารถลัดกลางทางเพื่อจะไปโจมตี ธงแรกของเขาได้ หรือเราโจมตีธงที่สองเราโจมตีไม่เข้าอย่างนี้เราไปโจมตีธงแรกเมื่อหมดเวลาคนที่ครอบครองได้2 ใน 3คือผู้ชนะ แล้วก็ ในแนวโล่งเนี่ยด้านหลังเนี่ยที่เป็นสนามหญ้าห้ามบุกผ่านทางนี้ไม่งั้นมันจะเกิดการอ้อมสวยหลังกันมั่ว มันจะเกิดอันตรายเพราะบางทีอ้อมเข้าไปไปเจอสุด safe zone เขา แล้วก็จะมีบ่ออยู่บ่อหนึ่งตรงนั้นเป็นเหมือนสนาม เหมือนเป็นนาโล่งๆตรงนั้นก็คือห้ามผ่าน เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการตีตรงกันเหมือนเดิม ทำให้เราเข้าไปใน safe zone เขาส่วนนั้นเป็นส่วนกั้นที่ทำให้ เราไม่เข้าเนี่ยตรงนี้จะมีบ่อว่างๆอยู่บ่อว่างๆบ่อว่างๆจะเป็นบ่อว่างๆนะครับ อันนี้มีใครมีคำถามอะไรไหมครับ มันจะไม่เป็นไรมีใครมีคำถามไหม ขออีกรอบนึงครับ รอบนึง ลืม มาได้ไม่จำกัดครับแต่ว่าการเกิดจะต้องไปเกิดที่ safe point ของเราเท่านั้น ในกรณีที่เขาเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ได้เราก็ถอยไปอีก แต่เรามาตีแล้วเปลี่ยนคืนได้ นะครับทีนี้เกมนี้เราจะต้องอาจจะต้องแบ่งเป็นสัก3ทีม อย่างเช่นทีมก่อกวนทีมตัดกำลังเขาอะไรเขาทีมรักษาธงหรืออะไรยังไงเราต้องแบ่ง
เกิดตรงนั้นแหละ
เคลียร์กันพอสมควร เอางี้ครับ ยืนพื้นด้วยทีม AK ด้านนี้ครับยืนพื้นด้วยทีม AK ด้านนี้ก่อนเลยครับ และยืนพื้นด้วยทีมกระเบนด้านนี้ครับ เอาทีมกระเบนด้านนี้ดีกว่า
ได้ยินแต่ตอบไม่ได้
แล้วทีนี้ใครรักใครชอบใครแบ่งเลยครับ แล้วเดี๋ยวคนเกินคนอะไรเดี๋ยวค่อยย้ายกันอีกที
ผมยืนอยู่ตรงนี้อ่ะ
เราอยู่ด้วยกัน อยู่กับเบน
เราชโดบกให้
เรา
ไม่ไปขี้เกียจเดิน
เราคอยโจมตีคนอื่น
ฝั่งเดียวกันเราก็โจมตีใช่ไหม
ครับยังไม่มีใคร
ได้สีมากระป๋องพ่นแล้วไม่พอ เทหมด
ทดสอบ
ทำไมงั้นจะตายจะทำสีด้วย
อาหลับเราอ่ะ
ลานนี่นะแบบเป็นเลยอะ
เรา ย้ายฝั่งเหรอนู่นนะอาหลับเรา
ไปเลย มีหน้าหลังนะ ที่เขาบอกเขามีหน้าหลัง ติดข้างหน้าและหลัง เราต้องติดข้างหน้าหลัง
ใครมีไปเช็คบ้าง
ไอ้แบ็ค
เดี๋ยวเราหาย
เรามา
ได้
สอง
อย่าหาว่าโหดเลยนะ
โอ้
อ่ะ เข้าห้องน้ำไปคนนึงดิ
สวัสดีครับผมตุ๋ยพิธีกรภาคสนามนะครับตอนนี้เกมเพิ่งเริ่มไปนาทีแรกก็เริ่มมีการยิงกันเกิดขึ้นนะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายมีกำลัง50 ต่อ 50 เท่ากันนะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเขายึดธงที่1หรือธงที่2ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามเหตุการณ์ต่อไปครับตัดเลย ครับทำไม
จริงๆอ่ะเมื่อกี้อ่ะห้ามหยุดเราต้องไปให้สุดมึงเข้าใจป่ะ
เหตุการณ์ยัง ครับตอนนี้เรากำลังพบกับหัวหน้าหมู่นะครับ ซึ่งวันนี้มาพร้อมกับอาวุธอะไรครับ
SVD
SVD นะครับเป็นแบบแก๊สไฟฟ้าหรือว่า air cocking ครับ
เอาไฟฟ้า
เป็นแบบไฟฟ้าครับสถานการณ์ข้างหน้าเป็นไงครับตื่นเต้นมากไหม
โอ้เลวร้ายมาก
เลวร้ายมาก
ตอนนี้กำลังบุกยึดเนิน2 3 4 5 อยู่
เฮ้ยเราตามมันแค่นี้เองเหรอกลุ่มเราอะ
ก็ใช่ไงจริงๆมันต้องไปให้หมด แล้ว
โดน
ล็อตนู้นเนี่ยต้องมาล็อกอยู่ตรงนี้
ระดมด้วยมดแดง
ระดมตอนนี้กำลังถูกโจมตีด้วยมดแดง
ใช่
อ่ะไป
คันชิบหาย
ถ้าเจอมดดำนะ
นี่นะ
หูชาเลย นะครับตอนนี้เรากำลังติดตาม กลุ่มผู้ก่อการร้ายนะครับที่กำลังพยายามจะยึดพื้นที่กลับคืน ตอนนี้ฝั่งบุงโลได้เสียไปแล้วนะครับ1ธง ไอเสียไปแล้วนะครับ2ธง ห่างกระเบนได้แล้ว2ธงตอนนี้ฝั่งบุงโลได้เพียง1ธงนะครับ ซึ่งเกมเพิ่งจะเริ่มเวลาเท่านั้น เดี๋ยวผมดูเวลาครับตอนนี้เท่าไหร่เพราะว่าจะต้องกำหนดเวลาหมด กำหนดเวลาหมดของวันนี้คือ บ่าย 1:30นะครับ เพราะวันนี้เราเลทเกมกันมากเลยเนื่องจากคนที่มาค่อนข้างเยอะแล้วก็มีหลายคนที่มาไม่ถึงด้วย เสียใจกับเพื่อนหลายๆคนจริงๆที่รถเสียก็มาไม่ได้นะครับ แต่ก็ยังมีน้ำใจครับส่งคนอื่นมาอีก ตอนนี้ป่าเต็มไปด้วยความเงียบงันนะครับยังไม่มีการยิงอะไรเกิดขึ้นแต่จะเห็นคนที่โดนยิงบาดเจ็บถอยกลับมาเป็นระยะระยะนะครับ ซึ่งคาดว่า จะต้องมี sniper ฝีมือดีดักอยู่ด้านหน้าแน่นอน คิดว่าตอนนี้เป็นจุดปะทะนะครับไม่ควรจะเดินเข้าไปต่อนะครับ ข้างหน้าเป็นจุดปะทะแน่นอนครับ
ฟังกันอยู่ในป่าเลย
ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่ได้น้ำใจนักกีฬาของเพื่อนๆคนไทยทุกคนนะครับ ความสนุกเหล่านี้ความอบอุ่นเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย แล้วผมจะไม่ต้องใส่หมวกฟ้าเลย
ทำไมกลัวโดนยิง
ถ้ามีคนโดนยิง ครับเดี๋ยวจบถ่ายทอดแค่นี้ก่อนครับ เปิดร่างยัง
ครับผมกดดันมากเลยฮะ
กดดันมากเลยมองหา sniper เจอไหมครับ
ไม่เจอเลยครับ
โอ้โหเป็นแบบแล้วเสียงกระสุนที่โต้ตอบกลับมาน้อยมากเลยนะครับบวกถ้าเปรียบกับที่เรายิงเข้าไปในชุดใหญ่เลย
<laughs> ครับ
แต่เขาโต้ตอบกลับมาได้น้อยมากนี่แสดงว่าต้องเป็น sniper ที่ฝีมือดีมากๆแล้วคิดว่ากำลังประมาณกี่คน
ครับผม ผมกำลังข้างหน้านี่น่าจะประมาณ20 คนได้ฮะ
โอ้โหแต่ใช้ sniper คนเดียวเลย
ครับ
คนนี้นี่น่าเลื่อนยศให้จริงๆขอบคุณมากครับ
ครับ
ช่างภาพเก็บเหตุการณ์ครับ ใครที่เห็นแล้วช่วยเตือนผมครับผมเป็นช่างภาพที่มาเก็บเหตุการณ์ ช่างภาพมาเก็บเหตุการณ์นะครับ ช่างภาพเดินผ่านนะครับระวังด้วยนะครับ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยถ่ายนี่เลย
อืมหายอยู่
ถ่ายนี่เลย
อืม
พร้อมยังหายใจยัง
เปิดแล้ว
ตอนนี้นะครับเราได้มาอยู่อีกฝั่งนึงครับซึ่งตลอดเวลาสงครามที่ผ่านมายังไม่ได้ยินเสียงอาวุธหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นวีดปั้งหรือลูกบอล ยังไม่ได้ยินเสียง อะไรทั้งสิ้นนะครับซึ่งฝั่งนี้ได้ทำการยึดธงไปแล้วนะครับทั้งสองฝั่ง ซึ่งตอนนี้ ดูเหมือนจะเป็นสงครามเย็นซะส่วนใหญ่ อาจเป็นเพราะว่า อาจจะมีการแบ่งกำลังไปเข้าตีส่วนอื่นๆหลายจุดนะครับ ไม่เกิดตรงนี้หรอ <laughs> ไม่เกิดตรงนี้หรอ
นี่มาส่งที่เลยพี่
ธงที่สองครับ ธงที่สามอยู่อีกไม่ไกล แต่เรามาได้แค่นี้เราถ้าตึงไว้ก็ได้ครับ
เรายึดธงได้แล้ว
แล้วถ้าจะเกิดต้องกลับถ้าเกิดตรงนี้ไม่ได้ต้องกลับไปเกิดตรงนู้นนะครับ
ต้องเอาเพื่อนยิงคุ้มกันเดินถึงเกิดตรงนี้ได้
อ๋ออาจจะเสี่ยงเอาจริงเหรอครับ
ก็มั่นใจไงพี่
โอ้ แล้วเราก็ได้เห็นหน้าตาของ sniper มือดีที่ยิงเจ็บฝ่ายพุงโลไปได้มากมายแล้วนะครับตอนนี้เขาถูกพบตำแหน่งแล้วแล้วกำลังถูกระดมยิงอย่างหนัก โอ้โหเขาจะทำเป็นเนียนแอบต่อไปได้หรือไม่ ระยะ
ออกมาก่อนนะพี่
ซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่าผู้เล่นทุกคนฝีมือดีมากนะครับผมเดินมาถึงจุดนี้แล้วยังไม่โดนเลยสักนัดหนึ่ง
อืม อย่าเลย
การประสานงานของมืออาชีพมากนะครับ มีการกระจัดกระจายกองกำลังกันอย่างมากมายนะครับ ผมว่ากลับไปป่านนี้ไม่มาแล้ว ตอนนี้กำลังทำการให้สัญญาณนะครับขอความช่วยเหลือ เขาหมายความว่าเขาจะปาใส่เราเหรอ
ใช่แล้ว
จริงด้วย
อื้อหือสะดุ้งเลย
นั่นนะครับคือ sniper มือดีเห็นหรือยังครับ sniper มือดีของเรา
อืม
โอ้แต่มันสีแดงมันเยอะว่ะมันเหมือนทำให้มองไม่ออกใครเป็นพวกใครเลยนะ
อืม
โอ้โหระดมยิงแบบชุดใหญ่
น่าไปถ่ายใกล้ๆบ้างแต่มันเสี่ยงเกินไปอ่ะพี่
ฮะ
น่าไปถ่ายใกล้ๆแต่มันเสี่ยงเกินไป
เฮ้ยมีเสียงทางนี้ด้วย ไม่ห้ามพูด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 
ไม่ได้กลัวกระสุนนะกลัวประทัด
ว่าเอ้ยยิงทำไม มาเลยยิงมาทางนี้ทำไมเรา มารู้แล้วแล้วยิงมาทำไม
โอ้แต่ละคนมา ต่างธงต่างที่แบบต่างคนต่างออกทั้งนั้นเลย
เต็มยศ เพราะว่ารอบนี้มันติดพรบทำให้หลายที่แน่ๆ นะครับตอนนี้ผมอยู่กับหัวหน้าหน่วยสูงสุดของเรานะครับนั่นก็คือเสี่ยต้อนะครับ ซึ่งตอนนี้นำกำลังเข้ามาเพื่อปิดล้อมธงที่สอง อย่างเต็มที่นะครับตอนนี้โอกาสที่จะตีธงที่สองของสีแดงน้อยนิดลงไปทุกทีแล้วนะครับ การตอบโต้อย่างหนักและกองกำลังที่บุกเข้ามานะครับ
ถึงรอบ <coughs> นี้ดีนะพี่ไม่ถึงรอบที่แล้วโหไปเล่นที่หนุ่มคนจะเดินไปถึงนู่นเลยพอดี รอบที่แล้วเล่นที่เล่นแบบตรงเนินมีเนิน
รอบนั้นเดี๋ยวถ้าเราหารถขนส่งได้อะไรได้รอบเดียวก็เริ่มส่งนะ ดูตอนนั้นมันผิดกฎหมายแล้วไงยัง นะครับตอนนี้มีการจะใช้ระเบิดอาวุธหนักกันเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ถ่ายวิดีโอดีกว่า ถ่ายวิดีโอ
งานนี้ปรุงโยง่ายแดกเลยนะ
อืม
งานนี้ปรุงโยง่ายแดกเลยนะ
อืม ถ่ายวิดีโอใช่ไหมพี่
ไม่ทำวางแผนกันผิด ฝั่งนู้นวางแผนกันอย่างนี้ฝั่งนั้นก็คุย ไปเลยนะโอ้
มีระเบิดด้วยเหรอ
เวลาบอกว่าระเบิดช่วยบอกด้วยระเบิดเราหรือระเบิดเขา
ใส่ไม่มองไม่เห็นมืดด้วย แสง
นะครับตอนนี้ถ้าบุกไปข้างหน้านะครับเขาจะยึดธงที่หนึ่งได้นะครับจะผลักดันกลุ่มกบฏ กลับสู่ดินแดนทันทีเลยนะครับ
แบบนี้ของเขามี
ไม่ระเบิดไม่ระเบิดพัน เอาละครับอย่าเฟี้ยงเข้าไปในป่านะครับพยายามเน้นที่โล่หน่อยนะครับ
มีระเบิดควันด้วย
ป้องกันเพื่อนนิดนึงนะครับ กูว่าเดี๋ยวได้มีกระสุนหลุดมาแน่เราถอย เราถอยไปด้านนู้นดีกว่ามุมสวยมุมสวยครับ รอบนี้คิดว่าการบุกเป็นไงบ้างครับ เราจะได้ยกกำลังมาที่นี่เยอะไหม
เยอะ
แล้วธงที่หนึ่งของเราเนี่ยมีการป้องกันที่ดีไหมครับ
ดีครับ
ธงที่หนึ่งมีเริ่มการถูกโจมตีบ้างหรือยังครับ
ยังนะ
ตอนนี้นี่ถ้าได้ดูนี่คือกำลังเราค่อนข้างบุกตีมาค่อนข้างเยอะ แล้วค่อนข้างเสียกำลังค่อนข้างน้อย
หลายสิ่ง
ครับผม แต่จริงน่า ไวมากครับไวมาก
เท เทตากล้องให้เป็นประโยชน์เลย
ผงออกจากธงผงออกจากธง ผงออกจากธง ออกจากธงนี่
อืม
ไอ้ฟงมันไม่กลัวเลยกูไม่ได้กลัวกลัวโทรศัพท์มันเนี่ยแหละ เดี๋ยวจะไปร้องไห้ซบนมเมียอีก โทรศัพท์จะเอาเครื่องใหม่จะเอาเครื่องใหม่
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เหี้ยปลาแต่ละดอก
อืม ไม่กลัวจะโดนใครบ้าง
แต่สงสัยเดียวพุงโลไม่มีสวนเลยเหรอวะ โอ้โหแบบนี้ อย่างไกล เสียงยังดังมาฝั่งโน้น พุงโลอยู่ในระดับเรียกว่าไงกดดันเต็มที่
อืม
อยู่ในภาวะแบบกดดันเต็มที่ตอนนี้
หลบทำไมเรามีช่างกล้องก็ไม่กล้ายิงหรอก
โย
อย่าเลย
ตัดเข้าไปในดงแล้วคนหนึ่ง
เข้าไปในดงแล้วนะครับเข้าไปในดงทางซ้ายมือคนหนึ่ง
สองแล้วสอง
ตรงจุดตรงที่ตรง จะบอกจุดเกิดเมื่อกี้จะเป็นสวน
เพื่อนมาป่ะ
มากับเพื่อน
เพื่อนทำอะไร
นั่งอยู่นี่ ตีบอกว่าจะเดินอ้อมไปก็ไปฝั่งนี้นะ
ผมเข้าไปที่ซอย ของข้าว
ที่ไหนที่บ้านเหรอ น้าที่เขาเข้ามาแล้ว
มาถึงแล้ว
ถึงแล้วครับมาถึงห้องผมเมื่อกี้รถกระบะมา
เที่ยว เขายกมา
เข้ามาแล้วก็เมื่อกี้บอกให้มาตามที่อยู่เขาบอกว่าเข้ามาแล้ว ตอนนี้ยังไม่เจอใคร เรากำลังอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วเราก็ได้พบกับเหตุการณ์สงบงบไม่มา ที่นี่ขาดแคลนงบยังหนัก อ้าวแล้วทำไมไปใช้ปืนนั้นล่ะ เขายืมเหรอ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปรูปนิ่งรูปนิ่งหน่อย
ถ่ายอยู่
จะได้ไปลงเฟซ
รูปอะ ไปอยู่ ผมก็ลงทุนแล้วเนี่ย
ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่กับข้าง sniper ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นฝั่งของทีมกระเบนนะครับตอนนี้สถานการณ์เป็นไงครับ เป็นการบุกแบบสงครามเย็นหรือสงครามเต็มตัวครับตอนนี้ สงครามเต็มตัวครับ โอ้ครับ
โอ้นี่มือ sniper นะครับเนี่ยกำลังนอนอยู่เลย
นะครับวันนี้ผมก็ได้มาเป็นเรียนโอกาสได้มาเป็น marksman กับเขานะครับ ครับนะแบบนี้ ครับเขาจะรู้ว่าเราไม่ใช่ผู้เล่น ผมนะ
น้ำทางไหนวะ
น้ำอยู่ทางนี้ เฮ้ยเว้ยเฮ้ยถ่ายนี่มาเฮ้ยข้างไหน
ไปอ่ะ ไปอ่ะ